ถ้าไม่อยากเป็นริดสีดวง ห้ามทำ5ข้อนี้ เป็นริดสีดวงขึ้นมาทีมันทรมานมากๆเลยนะคะ ทั้งคันบ้างเจ็บบ้าง บางทีเนี่ยก็มีติ่งยื่นออกมาจากรูทวาร บางทีก็มีเลือดไหลขณะขับถ่ายก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากเป็นห้ามทำ5ข้อนี้นะคะ 1. นั่งห้องน้ำนาน ใครที่ชอบนั่งเล่นมือถือขณะนั่งห้องน้ำเนี่ยระวังให้ดีนะคะ 2. ขับถ่ายไม่เป็นเวลาใครที่ชอบกั้นหรือว่าชอบเบ่งอุจจาระ ข้อ 3 ไม่กินผักหรือว่าผลไม้เลยทำให้ท้องผูกและเป็นริดสีดวงได้นะจ๊ะ 4. ชอบกินพวกอาหารรสจัด เปรี้ยวจัดหรือว่าเผ็ดจัด และข้อ 5 นะคะ หลายๆ คนเป็นก็คือกินน้ำน้อยนั่นเองค่ะ ไหน ใครเป็นอย่าง 5 ข้อนี้กันบ้าง คุณกำลังมีความเสี่ยงแล้วนะ ให้ริจิตัวนี้ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการสิคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยลดการอักเสบของริดสีดวง กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้เล็ก และยังเพิ่มกากใยอาหารทำให้เราเนี่ยขับถ่ายไหลเลื่อน ลดการเบ่ง หลีกเลี่ยงการเกิดแผล เพราะเขาสกัดมาจากสมุนไพรไทยถึง 6 ชนิดได้แก่ โกฐขี้แมว โกฐพุงปลา โกฐเชียง โกฐเขม่าแห้ง สารสกัดขมิ้นชัน แล้วก็หัวบุกค่ะ ตัวนี้เราจะกินครั้งละ 1 แคปซูลนะคะ เช้า กลางวัน แล้วก็เย็นค่ะ กินเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก็เริ่มรู้ผลเลยค่ะว่ามันดีขึ้นค่ะ ถ้าใครที่เริ่มมีปัญหาเนี่ยอย่าปล่อยไว้นานนะ ลองเปิดใจให้ริจิตัวนี้เป็นตัวช่วยดูนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนนักธุรกิจ CCI ทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม พร้อมเช็คโปรโมชั่นพิเศษได้ทาง @CCI Plus ค่ะ ถ้าไม่อยากเป็นริดสีดวงให้ริจิดูแลสุขภาพการขับถ่ายให้คุณสิคะ